อ่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูกันต่อเลยนะครับ พาไปดูเรื่องของธนาคารอาคารสงเคราะห์กันบ้างหรือว่าธอสนะครับเขาก็พร้อมให้ความช่วยเหลือกับผู้ประสบอุทกภัย ผ่าน 7 มาตรการด้วยกันครับ ลูกค้าทยอยยื่นขอสินไหม เร่งด่วนกันตอนนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเบื้องต้นนะครับ รวมกว่า 15 ล้านบาทครับ นายกมลภพวีรพละนะครับกองการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าธอสเปิดเผยว่าธอสครับในฐานะสถาบันการเงินของรัฐ ที่มีพันธกิจทำให้คนไทยมีบ้าน ได้ให้การช่วยเหลือลูกค้าธนาคารที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ของภาคเหนือนะครับ ผ่านมาตรการทั้งหมดเลยเพื่อที่จะเป็นการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติ ปี 2567 รวม 7 มาตรการด้วยกัน ตามนโยบายของรัฐบาลครับและก็กระทรวงการคลัง เพื่อที่จะเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ลูกค้า โดยครอบคลุมในเรื่องของการลดเงินงวดและก็ดอกเบี้ยด้วยนะครับ ให้กู้ยืมเพิ่มหรือว่ากู้ใหม่ อัตราดอกเบี้ยต่ำครับ มีการประนอมหนี้และก็ปลอดหนี้การมอบสินไหมเร่งด่วนให้กับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน ซึ่งอย่างไรก็ตามเนี่ยธอสพร้อมให้ความช่วยเหลือลูกค้าธนาคารที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัยในพื้นที่อื่น ๆ ด้วยนะครับ ดังนั้นลูกค้าจึงมั่นใจได้ครับว่าธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าธอสเนี่ยพร้อมอยู่เคียงข้างและก็ดูแล เพื่อที่จะให้ลูกค้ารักษาบ้านของตนเองไว้ได้ต่อไปนั่นเองนะครับ